โอเคครับ ก็อยู่กับผมในเกม LINE RANGERS แล้วครับ วันนี้ผมจะมาทำการหากบดำนะ โอ้โห อันนี้เป็นผมอัดเสียงเก่านะ ผมลืมเปิดไมค์ตอนที่อัดคลิปนี้นะ ก็ขอโทษด้วยนะครับ ก็ผม ไอดีนี้มี กบดำสามตัวนะครับ ผมก็จะปั้นเป็นตัวโซเอนะ เมื่อกี้ที่กดให้ดูก็ปั้นตัวนี้นะ นี่ครับ กบดำมีอยู่สามตัวนะ ขาดอีกห้าตัวนะครับ ก็ปั้นได้แล้วนะ ที่แรกผมมีอยู่สองตัวไอ้กบดำอะแล้วผมไปเล่นไอ้ stage หลักมาด่านที่สิบ สิบกว่านี่แหละ ไอ้ด่านบอสอะเกือบเกือบด่านบอสอะ แล้วมันจะได้กบดำกับไอ้ ลูกแก้วไอ้สีฟ้าๆมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ แล้วผมก็เปิดมาปุ๊บ เอ้า มีอยู่สามตัวขาดห้าตัวแล้ว รูบี้กับไอ้นี่เราก็มีนะ คิตตันเราก็มีนะ ผมก็เลยไปทำการอัดคลิปสุ่มเลยนะ สดๆเลยนะตอนนี้ แต่ผมลืมอัดคลิป ที่แรกผมมีอยู่ร้อยหกสิบรูบี้นะ ที่มัน re-rank เมื่อวานนะครับ ที่ผมทำคลิปให้ดูนะ ก็ไปหาดูกันได้นะครับ ผมก็ re-rank มาสองกระดานนะ เอ้ย รีกระดานมาสองกระดานนะ ก็เจอกระดานนี้นะ ถือว่าคุ้มมากๆนะ เป็นกบดำสี่ตัวนะครับผม ก็ไม่มีอะไรคุ้มไปกว่านี้แล้วนะ กบดำสี่ตัว ก็มาเปิดดูนะว่าเราจะได้ไหม เปิดไปครับ เนี่ยจังหวะเนี้ยโคตรโชคดีเลย รู้ไหมว่าทำไม เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูนึง อันนี้ปุ๊บ เนี่ยตรงกลางเนี่ยผมลุ้นมากเลยนะ เพราะมันกดได้อีกสองครั้งนะ ครั้งนี้ผมกดได้สามเลยนะครับผม ก็ดูนะ กดได้สามเลยนะ ผมคิดว่าผมจะเหมากระดานนะ แต่มันไม่พอนะ ผมตั้งใจจะมาเหมานะ ก็ตามสูตรครับ กดไปจึ๊บ จึ๊บ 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 ยกแรกไปครับ กดครับ ผมคิดว่าผมจะได้เหมาแล้วนะ แต่โชคดีมากๆนะที่ผมได้กบดำนะ ถือว่าเป็นโชคเลยนะ นาทีทองนะ ผมเปิดประมาณตอนสองทุ่มเกือบสามเกือบสามทุ่มนะ ประมาณสองทุ่มสี่สิบห้าประมาณนี้นะครับผม ก็มีได้มาห้าตัวแล้ว เอ๊ะ ก็ได้มาสี่ตัวแล้วนะครับ ก็ เป็นกี่ตัวนะ เจ็ดตัวปะ ได้มีสามได้มาสี่เป็นเจ็ดตัวนะครับผม ครับ สอง สี่ หก เจ็ด มีเจ็ดตัวนะ ก็ขาดตัวหนึ่งนะครับ ก็เรามารีกระดาน หาไว้นะ ผมรีไปกี่ อืม สามกระดานนะ นี่ครับ รีกระดานแรกไปนะ ไอ้กระดานนี้ผมก็เสียดายนะ ผมแบบ <laughs> ถ้าผมมีแร่ แร่ม่วงเยอะกว่านี้นะ ผม ผมกดสุ่มละ แต่ผมหมดแล้วไง ผม ผมทำแค่กระดานเดียว ตั้งใจจะเหมากระดานเดียวเหมือนกระดานเมื่อกี้ครับ ตั้งใจจะทำให้ กระดานเดียวปุ๊บแล้วมาทำคลิปอะไรเงี้ยนะครับ ผม ผมไม่รู้นะว่ามันจะได้อย่างนี้นะครับ ไอ้กบดำสามกบแดงสาม อันนี้เขาคุ้มมากๆนะ คุ้มกว่ากระดานเมื่อกี้อีกนะครับ นี่ผมก็ยอมรีกระดานนะ เพื่อได้คลิปนะครับ ตามจริงเป็นคนปกติต้องดองกระดานนี้ไว้นะ ดองแล้วเก็บแร่ไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิดผมไม่อัดคลิปผมก็ทำเหมือนกันนะ อันนี้ผมอัดคลิปไปแล้วไง ก็ไม่ทันละ ก็รีกระดานไปนะครับ เหลือแค่ตัวเดียว มันเหลือแค่ตัวเดียวก็ได้คลิปแล้วอ่ะ เออ อันนี้ก็เป็นกระดานที่สองนะ กระดานนี้ผมก็เหมานะครับ เป็นคริสตัลขาวนะ ใครๆก็มีนะครับผม ก็รีไปปุ๊บ กระดานที่สามครับ โชคดีนะ เจอกระดานนี้ถือว่าคุ้ม คุ้มจัดเลยนะ ของแร่ แร่คริสตัลไอ้ตรงกลางอ่ะ ถือว่าคุ้มมากๆนะ เพราะมันมีกบดำหนึ่ง กบแดงหนึ่งนะ ก็เป็นแบบ ผมไม่รู้มันเป็นโชคดีอะไรวันนี้นะ ไอตอนที่เปิดเกียร์มันไม่โชคดีเท่าวันนี้เลย โอ้โห เปิดเกียร์มันได้อันสุดท้ายเลยนะ แถมไอเพิ่ม เพิ่มโอกาสอ่ะ ผมเปิดแค่รอบเดียวแล้วได้เลยเว้ย เป็นครั้งสุดท้ายเว้ย อันนั้นนะ โอ้โห ก็ไปดูคลิปกันได้นะครับ ทำคลิปไปแล้วนะ ไอ้ กาชาเกียร์นะ เพิ่มโอกาส กดสุ่มไปสองครั้งไม่ได้นะ โอ้โห เสียดายมากนะเกียร์ อันนี้ครับก็ได้กบมาครบแล้วนะ เสียไปแค่ ห้าสิบรูบี้นะ จากร้อยหกสิบ นี่ครับ ก็ครบ แปดตัวแล้วนะครับ โซเอนะ ผมปั้นโซเอ เพราะว่าผมขาด damage นะ ทีมผมขาด damage อยู่นะ เนี่ย ก็มียันเตอร์แมนนะ ที่ผมปั้นเป็นตัวแรกนะครับ ไอ ดี นี้ แค่ผมจะปั้นตัวก็เคโรโรเว้ย แต่ผมมีดุริยางค์แล้วไง แล้วผมนึกได้ damage หายนี่หว่าทีมเรา ก็เลยจะปั้นตัวนี้นะ ถามว่าเคโรโรก็ใช้ได้ไหม มัน มัน มันติดอยู่นะ ไอความสามารถต้านพายุมันติดดีมากๆเลยนะ เดี๋ยวผมก็จะปั้นเป็นตัวต่อไปนะ แต่ทีม แต่ทีมผม damage ธาตุไม้อะมันแบบ มัน มันเต็มเลยอะ ที่ผมเลือกปั้นแต่ แต่ธาตุไม้นะ เพราะผมเปิดไม่ได้ธาตุอื่นเลยนะ เปิดได้ธาตุอื่นก็จะเป็นตัวแบบ ตัวแรงล่างๆอะ ผมเพิ่น ผมไม่ค่อยอยาก ปั้นเท่าไหร่นะ ปั้นไปมันก็เสียกบปี ผมเลยมาปั้นพวกนี้นะ มัน มันสามารถเล่นใน rank master ได้นะ ตัว ตัว ตัวที่ผมปั้นไปนะครับ เล่นได้ทุกตัวเลยนะ ตัวที่ผมปั้นอะ แต่ตัวที่ยังไม่ปั้นมันก็แบบ ไอตัวแบบธาตุปกติอะ มันเล่นได้แค่แบบพวก rank เพชรสามถึง rank เพชรหนึ่งนะ ผมเลยไม่ปั้นนะ ตัวที่ผมปั้นนี่มันก็เล่น master ได้เลยนะครับผม เนี่ยผมก็ทำการปั้นโซเอ เสร็จแล้วนะ ก็ แค่ปั้นเวลให้ถึงร้อยสี่สิบนะครับจังหวะนี้ มันแม็กแล้วนะ ก็มาดูครับ ก็เสียดายมากๆเลยนะเสร็จ ทำคลิปเสร็จแล้วแต่ลืม เปิดไมค์โอ้โห โคตรพลาด นี่ครับ ปั้นเสร็จแล้วนะครับผมก็มาดู ว่าอะไรมันเปลี่ยนมา มันเปลี่ยนเป็น ที่แรกค่าโจมตีผมมันเท่าไหร่นะ อืมสองล้านห้าป่ะ สองล้านห้านี้มันเพิ่มมาเจ็ดล้านนะ ปั้นแม็ก ก็เป็นสามล้านสองนะครับ เอ้ยเจ็ดเจ็ดแสนดิ เพิ่มมาเจ็ดแสนนะก็เป็นสามล้านสองนะครับผม นี่ครับ รับบีฟรีห้าเพชรนะ ผมก็จะ รีวิวให้ดูนะ ร่างอัลต้านะครับผมกับร่างไฮเปอร์นะ ที่ผมปั้นเช้าผมขาดกบอยู่นะครับผมก็จะทำการรีวิว ให้ดูกันนะครับ นี่ครับ เพิ่มอัตราความแม่นยำมา สิบเปอร์เซ็นต์ นะ จากแรกมี สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็กลายเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ กับ เวลาสร้าง Ranger เป็น สี่จุดห้า วินะครับผม ร่าง อัลต้านะ อ่า ก็มีแค่นี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม